คุยให้เคลียร์วันนี้นะคะ เราจะชวนคุณผู้ชมไปออกกำลังกายกันเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงของเรานะคะ ภายใต้โครงการส่งเสริมกีฬาฟุตบอลต้านยาเสพติดพิษณุโลกคัพนะคะ กิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ 11 แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ และจะจัดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 26 มีนาคม รายละเอียดกิจกรรมจะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้เรามีผู้ร่วมรายการสุดหล่อ2ท่านมาเป็นตัวแทนของชมรมนะคะ ท่านแรกค่ะ คุณคุณากร เลี่ยมสกุล ประธานชมรมกีฬาฟุตบอลจังหวัดพิษณุโลก ท่านที่2ค่ะ คุณณรงค์ ดิษดี เหรัญญิกชมรมกีฬาฟุตบอลจังหวัดพิษณุโลก คุณพี่สองท่านอยู่ในรายการกับเราแล้ว สวัสดีค
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บสวัสดี
่ะ
ผมสวัสดีครับ
ทั้งสองท่านนะฮะ
ฝาก
สวัสดีครับ
วันนี้
น้องชายเข้าชมรมสักคนได้ไหมคะ
สักคนหนึ่งฮะ
เขาคัดหน้าตาไหมเนี่ย
ก่อนอื่นเลยในช่วงนี้เองนะฮะหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะชมรม กีฬาฟุตบอลจังหวัดพิษณุโลกของเราเราทำหน้าที่อะไรบ้างส่งเสริมในเรื่องของฟุตบอลอย่างเดียวหรือเปล่าเดี๋ยวให้ทางด้านของพี่คุณากรได้บอกคุณผู้ชมสักนิด
อืม
ครับก็เกิดการเปลี่ยนแปลงของบินในพิษณุโลกเรามีสมาคมกีฬาจังหวัดพิษณุโลก
นึง ครับ
แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงโดยที่ว่าเปลี่ยนแปลงนายกนะครับนายกคนใหม่ก็คือคุณดนุพร
อืม ครับ
ฉัตรกมลธรรมนะครับก็ได้คุยกันว่าเราจะต้องทำยังไงก็แล้วแต่เรามาฟื้นฟูกีฬาฟุตบอลของพิษณุโลกและลานบ้านเราเนี่ยมันห่างหายไป
อืม
ใช
ใน่
ครับ
อืม
เวทีของ ภาคของจังหวัดของเขตอะไรต่างๆ
อืม ครับ
ก็เลยมาคิดกันว่าเราทำยังไงเพื่อจะปรึกษากับท่านนายกว่าเราทำยังไงเราจะฟื้นคืนกลับมาได้ไหมเรามีคณะกรรมการนายกชุดใหม่แล้วเราเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ไหม
ครับ
เราย้อนกลับไปเหมือนหลายๆสิบปีที่ก่อนนะพี่ณรงค์นะ
ใช่
เรามีเมื่อก่อนเรามีกีฬาฟุตบอลถ้วยกอถ้วยขอมีเวที
อ๋อ
คึกคักมากเมื่อก่อนอ่ะ
ให้ คือคักมากแล้วพิษณุโลกเนี่ยอันดับหนึ่ง
เป็นเวที
ครับ
แข่งไปแข่งไปไม่ว่าจะกีฬาจังหวัดกีฬาเขตอะไร
ใหญ่
อืม
ต่างๆไปทั่วภาคนะฮะถ้าเราของเราได้
ครับ
อยู่ระดับต้นๆ top เลยแ
ค่ะ
ครับ
ล้วเราก็มาคิดว่ามันห่างหายไปแล้วเสร็จแล้วตอนนี้มันก็เกิดมีกีฬาอาชีพอะไรขึ้นมาเราตอนนี้เด็กๆต่างๆเยาวชนประชาชนยังไม่มีเวทีให้ประลองฝีมือ
อือฮึ ครับ
อ
คิดแล้ว
อา
ืม
ย้อนกลับไปไหมแล้วดึงกลับมาจัดใหม่ก็มีกีฬาเยาวชนก็จัดคิดกันว่าจัดเยาวชนแล้วก็จัดประชาชนนะครับให้เขามีเวทีให้เขาได้ไปลองฝีมือเพราะว่าเป้าหมายตอนนี้นักกีฬาอาชีพน้องรู้ไหมฮะว่ามีเงินเดือน
ครับ อืม ครับ อา
อ
มีเบี้ยเลี้ยงมีการ
ครับ
ืม
แข่งขัน
อืม
อย่างทีมพิษณุโลกยูไนเต็ดใช่ไหมอย่างทีมพวกนี้นะก็ทีมจังหวัดต่างๆ
ค่ะ
ครับ
เขาสามารถก้าวไปเป็นนักกีฬาอาชีพได้
อืม
คืออย่างพวกสโมสรตอนเนี้ยเขาก็คือมีในเรื่องของเงินเดือน
ต่างๆครับ
อือ
ใช่
ถูกต้องไหมครับ
ฮึ
ครับ
มีรายได้จากการเล่นกีฬาแบบนี้แสดงว่าน้องๆตอนนี้ก็เริ่มที่จะหาเวที
ใช่ ครับครับ ใช่
และเราก็เป็นเวทีให้เขา
ครับเรามีพอเรามีเวทีนี้มันจะไปช่วยหนึ่งเรื่อง ยาเสพติด
ใช
เรื่องแว้น่เรื่องโน้นเรื่องนี้เอ้ยถึงเวลาไปซ้อมกีฬาดีกว่า
อืม ครับ
ใช่
เอ้ยพ่อแม่ก็ร่วมด้วยช่วยกันสนับสนุนซื้อทัตตาซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรให้
อือฮึ ครับ อืม
มันเป็นไปในแนวทางที่ดีมันห่างหายไปนานเราต้องฟื้นคืนกลับมาให้ได้ใช่ไหมครับพี่ลง
ครับ อืม
ครับ
ครั้งนี้ได้ฟื้น
ครับ
ใช่ครับ
แน่นอนนะคะถามพี่ณ
<chuckles>
<chuckles>
รงค์กันต่อเลยว่าสมาชิกในชมรมของเราปัจจุบันมี
ครับ
อา
สมาชิกประมาณกี่คนแล้วก็อายุเนี่ยอยู่ในช่วงวัยไหนอะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ
ครับก็จริงๆเป็นชมรมที่ตั้งใหม่นะเพราะว่า เพิ่งตั้งมาสักได้2เดือนนี้เองแล้วแต่ว่าเราก็เดินต่อในทางที่ความต้องการของเยาวชน
ครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยในการจัดการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเราตั้งเป้าไว้ว่าจะรับทีมเยาวชนเนี่ย12ทีม
อืม
ประชาชนเนี่ย12ทีม
ครับ
ก็ในทีมเยาวชนก็ อาจจะต่ำกว่าเป้าไปนิดหนึ่งเนื่องจากว่าอยู่ในช่วงสอบปลายภาค
อาใช่
เด็กก็เลยติดสอบเรียนต่อบ้างอะไรบ้างแต่ก็มีเข้ามาทั้งหมด8ทีม
อ
ก็จะมี
ครับ
า
จากอำเภอต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเมืองเองจากบางระกำจาก
ค่ะ
พรหมพิรามจากวัดโบสถ์นั่นเด็กก็สนใจที่เข้ามาร่วมกิจกรรมส่วนประชาชนเนี่ย มีทั้งหมด14ทีมก็คือเกินเป้าที่เราตั้งเข้าไว้
โอ้ เยอะมาก
นะครับประชาชนก็ เข้ามาแต่ทีนี้ส่วนหนึ่งก็คือในส่วนประชาชนก็คือเด็กที่เกินอายุเกิน17ปีขึ้นไปแล้วเพราะฉะนั้นมีนักกีฬาที่แข่งอยู่เนี่ยประมาณ300กว่าคนตอนนี้นะครับเพราะว่าแต่ละทีมก็ส่งรายชื่อมาไม่ต่ำกว่า25 คนอยู่แล้ว
ครับ อื ม ครับ
ต่อ
พูดถึงในเรื่องของกีฬาฟุตบอลเนี่ยมันเป็นกีฬาที่ท็อปฮิตอยู่นะ
เพราะฉะนั้น
ใช
ครับ
่
ว่าแบบเด็กผู้ชาย
ครับ
ผู้ชายต้องเตะบอลน่ะใช่ไหม <laughs> ผู้ชายต้องเตะ
เออคือตั้งแต่แบบพอเขาเริ่ม
เป็นครับ
บอล
ได้เล่นกับเพื่อนๆเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย
ค่ะ
ครับ
ฟุตบอลคือกีฬาที่เล่นแล้วเท่
นะ
อา
ครับ
กีฬาที่แบบว่าดูเป็น idol แล้วก็ดูแบบทีวงทีวีมี idol เยอะแยะ
อือฮึ
ครับ
มากมายการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยเราเล็งเห็นถึงเรื่องอะไรมันมีวัตถุประสงค์การจัดขึ้นมาเพราะอะไรยังไงครับ
ก็อย่างที่ผมได้กล่าวไปว่า เราต้องฟื้นคืนกลับมาให้พิษณุโลกเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งให้ได้
ครับ อืม
อืม
ข้อหนึ่งมันจะ มีผลส่งต่อไปที่การจัดการกีฬาแห่งชาติใช่ไหมครับหรือถ้าเราต้องสร้างมาตรฐานต่างๆ
ครับ อา
อือฮึ
แล้วเราก็มาช่วยในการให้ช่วยเหลือแบบคือแบบตอนนี้มันมีสนามที่ว่าสอนเด็กๆอบรมเด็กๆเยอะมากที่ว่าส่งลูกเข้าไป
ครับ อือฮึ ครับ
ค่ะ
ร่ำเรียนไปฝึกซ้อม
ค่ะ
อือฮึ
นะฮะแล้วก็เสร็จแล้วก็เราก็ต้องมีเวทีให้เข้ามาประลอง
ครับ
นะครับแล้วก็มันก็จะได้นักกีฬา ตัวจังหวัดครับเขามีเวทีเขามีเอาขึ้นมาเขาไปติดตัวจังหวัดตัวจังหวัดเสร็จแล้วเสร็จสโมสรต่างๆก็มองแล้วแมวมองก็มองมาครับคนนี้จะเป็นเมสซี่ไหมคนนี้จะเป็นโร
ครับผม อืม ครับ อา อ
อืม
นัลืโดไหม
ม
ว้
ดีอยู่
สมัย
าว
นะ
ครับสมัยรุ่นผมนี่ไม่มีลูกบอลนี่ฮะต้องไปเอากระดาษมาพันๆเอาถั่วใส่ถุงพลาสติกแล้วก็เตะเล่นกัน
ครับ แล้วก็เตะเล่นกัน อันนี้ผมขออนุญาตถามได้ไหมพี่สองคนนี้คือเป็นนักกีฬา
ครับ อ๋อก็ในส่วนเขาเป็นนักกีฬาอยู่บ้างนี่คือเขานักกีฬาตอนนี้ก็เป็นนักกีฬาอาวุโส
ครับ
เอ
อ๋
นะครับ
ครับก็ยังเล่นอยู่
อ
คือที่ผมถามเนี่ยคือทั้งสองท่านคือทรงดีนะ
ครับยังเล่นอยู่
ดูแข็งแรง
คือเป็นคนที่มีทรงนักกีฬาคุณผู้
จริง
อืม
ชมครับคือนักกีฬาเนี่ยคือเขายิ่งอายุมากขนาดไหนเขาก็ยิ่งดูแลตัวเอง
ยิ่งมีเสน่ห์นะ ใช่แล้วก็
ครับ
ถูกต้องไหม
ร่างกายแข็งแรงนะคะ
ครับ
ถูกต้องเลย
ครับ
แล้วการแข่งขันของเราเนี่ยจัดมาตั้งแต่วันที่11แล้วนะคะ
ใช่ครับ
ใช่
ผ่านมาแล้วกี่แมตช์กี่โปรแกรมและโปรแกรมต่อจากนี้ไปจนถึงวันสุดท้ายวันที่26จะมีอะไรบ้างเชิญ2
อืม
ครับ
ท่านได้เลยค่ะ
ครับ
ก็นำเรียนอย่างงี้ก็คือว่าตอนเนี้ยแข่งทุกวันแล้วก็วันเนี้ยจะ
แข่งที่ไหนคะ
ที่เราใช้สนาม2สนามนะครับสนามที่สนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลก
ครับ
กับสนามเตรียมอุดมศึกษาโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือ
ใกล้ๆ
อืม
ครับ
กัน
ก็ทุกวันนี้ก็จะแข่งที่สนามโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาส่วนวันชิงชนะเลิศวันที่26เนี่ยจะไปใช้ที่สนามกีฬากลางจังหวัด
เราแข่งช่วงกี่โมงคะจะได้ไปเชียร์ส่งคุณภูผาไปเตะด้วย
ครับตั้งแต่
โอ้โห เป็นโกได้ไหมฮะ
ตั้งแต่บ่าย3โมงทุกวัน
<laughs> อ
ครับ
ทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับมีทุกวัน
า
อืม
ทุกวันตั้งแต่
ต้องไปเป็นกองเชียร์แล้ว
อย่าง
ครับ
ค่ะ
นี้แสดงว่าเราก็มีการสนับสนุนเรื่องพื้นที่
ก็อยากยัง
อือฮึ
จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก
ใช่
อ่า
ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับครับ
ครับเรา
อืม
ต้องครับต้องขอบคุณท่านนายกมนชัย
ก็มี
ครับ
วิวัฒนานะครับที่เปิดโอกาสแล้วก็มาเป็นวันนั้นก็มาเป็น ผู้เปิดประธานเปิดการ
ประธานประธานเปิด
ครับ
แข่งขัน
อืม
ค่ะ
ครับ
อืม
ครับ
เรารู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้ฟื้นคืนนะคะการเล่นกีฬาฟุตบอลของพิษณุโลกเนี่ยให้กลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ซบเซาไปสักระยะหนึ่ง
อืม ครับ
ก็รู้สึกมีความภูมิใจอ่ะเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่ามีความภูมิใจว่าเราเปิดเวทีให้เขาเขาจะได้มีหนึ่งเขาหนึ่งหนึ่งเขาไม่ได้เป็นอาชีพจริงแต่เขาได้ออกกำลังกาย
ครับ
อืม
เขาไม่มีเวลาจะไปอย่างที่ผมบอกว่าเออไม่ต้องเวลาคิดอย่างอื่นพ่อแม่ก็ขับรถมาส่งลูกเอาลูกมาซ้อมบอลแข่งบอลอ้าวมีแฟนใช่ไหมแฟนก็มานั่งให้กำลังใจ
อือฮึ
อ
เชียร์อะไรเงี้ยคือ
อ
า
เราต้องพยายามเปลี่ยนรูปแบบต่างๆอะไรออกไป
า ค่ะ
คือกองเชียร์ส่วน
นะครับ
ใช
ตัว
ครั่บ
แล้วปิดเทอมแบบนี้คุณพ่อคุณแม่นะคะมีลูกใช่ไหมคะแหม
นั่นเอง
ครับ
อยากหากิจกรรมให้ลูกได้ทำช่วงปิดเทอม
ครับ
ครับ
เอาลูกไปเรียนฟุตบอลได้ไหมคะมีคนสอนให้ไหม
อือฮึ ครับ ครับ คือขณะนี้เนี่ยตอนนี้ทางอบจพิษณุโลกเนี่ยเขาเปิดโครงการ
ครับ
ภาคฤดูร้อนอยู่มีฝึกสอนเด็กอยู่เยาวชนอยู่
อือฮึ
ในส่วนของชมรมเองเนี่ยในเดือนภาคฤดูร้อนเนี่ยเราจะจัดฟุตบอลขึ้นมาอีกรายการหนึ่ง เป็นเด็กอายุไม่เกิน13ปี
อืม
เด็กๆก็คือปูตั้งแต่รากหญ้าขึ้นไปเลยเพราะฉะนั้นก็ฝากว่าผู้ปกครองหรือเด็กๆที่สนใจก็เตรียมตัวเตรียมใจเข้าไว้
อืม
ครับ
เดี๋ยวจะมีประกาศออกไป
เอาเป็นว่าตอน
ค่ะ
ชมรม
นี้เริ่มมาแล้วตั้งแต่วันที่
อืม
11
ครับ
มีนา
ครับผม
ครับ
ครับ
จะไปชิงกันเนี่ย 26 ถูกต้องไหมครับ
26 เลย
ครับ
ถูกต้องครับ
แสดงว่าใครที่อยากจะไปเชียร์ที่แบบ
อืม
มันเป็นศึกเดือดเนี่ยก็คือต้องไปวันที่
ครับ
26
26 ครับวันชิง
26ครับ
มีการคาดการณ์ไว้ไหมว่ามีทีมไหนที่
ชนะ
อา
เข้าตาเตะตาแล้วแบบว่าตอนนี้มันเริ่มที่จะแบบว่าโอ้โหเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว
อืม อา
อืม
ก็มีหลากหลายครับทีมที่ก็มีทีมของ กองพัน104ของทหารนะ
ว้
ครับ
ครับมีของโรงเรียนกีฬาอบจ.พิษณุโลก
าว
อืม
มีของบางระกำอย่างเนี้ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่
ครับ นี่
ก็วันนี้จะเป็นรอบ รองชนะรอบตัดเชือก8ทีม
ครับ
นั้นวันนี้ก็จะมีบ่าย3 โมงก็จะรู้ว่าใครจะได้เข้าไปเล่นรอบรองชนะเลิศกับรอบชิงชนะเลิศ
อะมันเริ่มเดือดกัน
ไปกันได้นะ
มันเริ่ม
แล้ว
บ่าย
เดือด
นะตอนเนี้ยนะ
3 นะคะเดี๋ยวตอนนี้ให้ทั้งสองท่านนะคะเชิญชวน
ครับบ่าย 3 โมง ครับ
ครับ
FC เชิญชวนแฟนคลับ เชิญชวนคนที่รักในกีฬาฟุตบอล
ครับ อืม
ไปร่วมชมร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจกันได้นะคะ เชิญทั้งสองท่านค่ะ เดี๋ยวเริ่มต้นที่ท่านประธานก่อน
ก็ขอเชิญชวนนะครับ พ่อแม่พี่น้องต่างๆนะครับแล้วก็สมาชิกที่ชอบฟุตบอลสนใจฟุตบอลนะครับมันจะมีวันที่ 25 26 นี่วันที่ 25 นี่เราคัดเลือกเข้ารอบใช่ไหมก็
ครับรอง
สุดท้ายรอบ 4ทีมแล้วก็ไปชิงรอบ
ครับ
8 ทีมแล้วไงไปชิงวันที่ 26 นะครับวันที่ 26 นะครับถ้าอย่างที่น้องบอกว่านี้ไปเล่นกีฬาได้ไหมเดี๋ยวจะมีจัดนะฮะเดี๋ยวผมจะมี
ค่ะ ว้
ครับ
โปรแกรมไปคือจะจัดกีฬาดารากับ
าว โอ้โห
เยาวชนโลกนี่ก็
เดี๋ยว
น้องหนู
สรุป
จะไปเป็น
อยู่ทีมดารา
ว่า
ครับจะไปอยู่ทีมดาราอยู่ทีมดารา
ผมต้องไปเป็นนักกีฬาดารา
คุณภูผาที่ชมรมนี้เขามีดารา
อ่า
คุณนุกูลนาคคชฤทธิ์
คุณนุกูลก็ต้องไปด้วย
อดีตท่านผู้อำนวยการ NBT เป็นดารา
<laughs>
ครับ
ประจำทีมให้คุณผู้ชมไปให้กำลังใจ
ครับผม
ครับ
กันได้
ใช่เขาจะเชิญชวนนะครับว่าถ้าครับทาง
นะคะ
ผู้ที่สนใจ
ค่ะ
ชอบกีฬาฟุตบอลโดยเฉพาะเชิญเลยครับวันเสาร์ที่ 25 26 วันชิงนะครับพอทีมไหนก็แล้วแต่เข้ามาชิงก็ไม่เป็นไรขอให้มา ร่วมชมร่วมเชียร์กันนะครับเชิญทาง
ครับ
ครับครับ
ผู้รองครับ
ผมเชิญครับ
ก็อย่างที่ท่านประธานชมรมได้นำเรียนนะครับก็เชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับขณะนี้ก็มีหลายท่านเริ่มติดฟุตบอลมีคนไปนั่งชมทุกวันก็เชิญชวนว่าวันที่26เนี่ยภาคเช้าเป็นชิงที่3ภาคบ่ายเป็นชิงชนะเลิศเพราะฉะนั้นทั้งวันจะอยู่ได้ที่สนามกีฬาตลอดทั้งวัน
กำลังใจจากผู้ชมที่อยู่ริมขอบสนามสำคัญต่อผู้จัดงานสำคัญต่อนักแข่ง
นะครับ
อา
ยังไงบ้างคะ
ครับก็เป็นกำลังใจคนทำงานเองเนี่ย เห็นผู้ชมเยอะๆเนี่ยก็รู้สึกหายเหนื่อยปลื้มใจ <chuckles> โดยเฉพาะเราเป็นชมรมใหม่ด้วยก็เลยก็อยากให้สิ่งหนึ่งก็คืออยากฝากทางสื่อสารมวลชนว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
ช่วยกันประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งครับ
บ่าย 3 ไปพบไปเจอกัน
ได้เลยครับ
ไปพบไปเจอ
ได้นะคุณ
ครับ
กันครับก็ยังมีฝากไว้นิดนึงอย่างมีน้องๆทาง
ภูผา
ที่นักฟุตบอลบอกว่าพี่เวทีแบบนี้มันไม่มีมานานหลายสิบปีแล้วนะมามีแบบนี้ผมได้เข้ามาคือเข้ามาเล่นฟุตบอลประชาชนมันเป็นนิมิตหมายที่ดีนั่นก็สิ่งคำพูดของเขามาแค่นี้พวกเราทำงานเราก็ภูมิใจแล้ว
ครับ นี่
ทำงานด้วยจิตอาสา
กลายเป็นมีแรงทำไปต่อๆไป
แล้วพี่ๆได้บุญนะ
ครับ
เลย
ทำให้คนเนี่ยมารักสุขภาพมามีร่างกายที่
ใช่ครับ
ครับ
แข็งแรงอายุได้ยืนจะได้วางจากบุหรี่สุราอะไรตางๆ
ใช่ยาเสพติด่ต่างๆจะได้หมดไปนะฮะวันนี้ขอบคุณ
ใช่ถูกต้อง
ครับ
พี่ๆทั้งสองท่าน
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณ
มากๆเลย
ขอบคุณ
ผมขอบคุณ
ค่
ครับ
นะครับ
มากครับขอบคุณ
สวัสดีครับ
ที่มา
ะ
สวัสดี
ครับ
ร่วมพูดคุยนำ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
โครงการดีๆนะมาให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่าลืมนะครับวันที่ 26 นี้หรือ 25 ที่จริงเนี่ยไปเชียร์กันตั้งแต่วันนี้เลย
ค่ะ ทุกวัน
อืม
ทุกวันได้ยิ่งดีนะฮะสนุกสนานกันอย่างแน่นอนนะครับ